แต่วันนี้ปุ๊กปิ๊กจะมาฉีดอ่าแค่แบบหัดแมวนะ ก็กันไว้นะครับผม
นะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาน้องฟริ้งไปฉีดวัคซีนกันประจำปีเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนเก้านะก็ อ่าปลดล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไปได้นะ นี่ฟงฟิง ฟิงขา อยู่ในนี้นะ อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย สนใจ ฟิงก็บอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าแล้วครับ ตอนนี้เราก็ เราก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราพาน้องฟิง ไปกันเลย นี่นะครับก็ถึงแล้ว
จะเป็นเอดส์ใช่ไหมคะ ใช่ ฉีดวัคซีนที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ วัคซีนจำไม่ได้แล้วอะ
ฟิง
เป็นประจำปีใช่ไหม
ฟิง
ใช่
ฟิงฟิง
เคยฉีดลูคีเมียไหมคะ คีเมีย
เออ อ่า ขอสอบถามนิดนึงนะก็
ค่ะ
เอ่อเหมือนแบบน้องแมน้องแมวเนี่ยต้องเริ่มฉีดวัคซีนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าเริ่มได้ตอนสองเดือนนะคะ
อืมต้องฉีดอะไรบ้างครับ
วัค วัคซีนรวมเข็มแรกจากการหัดแมวช่องปากกับลิ้นอักเสบอะค่ะแล้วก็หวัดของแมวอะค่ะ
อืม
ปีแรกอะค่ะจะฉีดทั้งหมดสามครั้งไอตัวรวมหัดแมวหวัดแมวช่องปากกับลิ้นอักเสบเนี่ยจะฉีดทั้งหมดสามหนนะคะห่างกันทุกๆหนึ่งเดือนค่ะอ่ารอบแรกเราเริ่มที่อายุสองเดือนเนาะพอรอบที่สองอายุสามเดือนอ่ะก็จะเพิ่มพิษสุนัขบ้าได้
อืม ครับ
แล้วก็พอรอบสุดท้ายอะค่ะที่อายุสี่เดือนก็จะฉีดวัคซีนหัดหวัดแมวเนี่ยค่ะแล้วก็ร่วมกับพิษสุนัขบ้ารอบที่สองพิษสุนัขบ้าเอาแค่สองปีอีกทีปีหน้าส่วนหัดหวัดแมวเอาสามปีอีกทีจะเป็นปีหน้าทีนี้มันก็จะมีกลุ่มเอดส์กับลิวคีเมียค่ะมันจะเริ่มได้ตอนอายุประมาณสี่เดือนบางคนก็ทำพร้อมกับวัคซีนรอบสุดท้ายอะค่ะพร้อมกับวัคซีนรวมรอบสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราต้องตรวจเลือดก่อนถ้าเป็นกลุ่มอ่าเอดส์กับลิวคีเมียต้องตรวจเลือดว่าเขาไม่มีเชื้อถึงจะฉีดได้
อ๋อ ครับ
ถ้ามีเชื้อก็ฉีดไม่ได้นะคะในปีแรกฉีดสองครั้งห่างกันหนึ่งเดือนพออีกหน่อยพอโตก็ปีละหนนะคะวัคซีนทุกอย่างจะกระตุ้นทุกๆหนึ่งปีอะค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้นอกจากวัคซีนก็จะมีพวกหยดหลังอะค่ะกันพยาธิทางเดินอาหารพยาธิหลอดหัวใจ
อ๋อ
กันหมัดกันไรในหูอะค่ะเป็นยาหยดจะหยดทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็ อ่าได้ความรู้ไปอีกหนึ่งนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ปุ๊กปิ๊งจะมาฉีดอ่าแก้แบบหัดแมวนะก็กันไว้นะครับผม แล้วก็ของพิษสุนัขบ้าด้วยเนาะก็ปุ๊กปิ๊งพร้อมไหม
เกาหัวให้น้องหน่อยนะคะเกาหัวน้องหน่อยเนาะ จะได้ไม่เครียด เราเครียดเยอะกว่าเดิม อันนึงลูก
โอ้โห
วันนี้จะเป็นวัคซีนไข้หัดหวัดแมวกับพิษสุนัขบ้านะคะ ร้อยค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเร็วมาก
งดอาบน้ำเจ็ดวันนะคะ
ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะเป็นไงเจ็บเปล่า เงียบแสดงว่าไม่เจ็บฮะเร็วเกินโอ้โหเห็นไหมฉีดแป๊บเดียวอะเร็วเลยโอ้โห นะก็สรุปก็คือ แบบ เวลา ใจเย็นคนไข้ครับใจเย็นครับ ก็คือเรื่องวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อ่าสำคัญนะก็อย่าลืมนะอย่าลืมกันนะพยายามแบบเข้าใจไหมอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะ เพราะว่าเพราะว่าฟูฟินดิ้น <laughs> รักกันมากเลย นะก็มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะถ้าน้องแมวเราไม่ได้ฉีดนะแล้วน้องแมวเราเนี่ยเกิดเป็นโรคอย่างนั้นขึ้นมาเกิดเป็นโรคที่เราประมาทตั้งแต่ตอนที่เราแม่พาน้องไปฉีดอะไรเงี้ยเราก็จะมานั่งเสียใจทีหลังถูกไหมเออ มันก็แบบอืมก็ฉีดเหมือนป้องกันไว้ก่อนนะถ้าน้องติดขึ้นมาเราก็จะเสียใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จบเพียงเท่านี้แหละเนาะแล้วก็ รู้เปล่าตอนนั่งรถอะตอนนั่งรถกลับ บอกสิว่าวีรกรรมคืออะไร ฉี่บนรถอืม <laughs> ฉี่ฉี่แบบฉี่บนรถอะโอ้โหต้องไปเอาที่ดับกลิ่นมาฉีดนู่นนี่นั่นอีก รู้ป่ะเนี่ยพูดถึงใคร รู้ป่ะเนี่ย เออก็ไปละบ๊ายบายฟิงค์บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูเขาหน่อยไป นี่บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ไปละ จุ๊บ